สวัสดีค่ะ ช่อง Kids Snook มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็หยุดอยู่บ้านตลอดเลยไม่ได้ไปไหนเลยหลังจากที่เขาเคอร์ฟิวแล้วก็ให้กักตัวอยู่บ้านนะคะ เราก็เตรียมหา เวลาเราไปเซเว่นทีเราก็จะเตรียมหาซื้อของที่มาตุนไว้ เด็กๆก็จะซื้อไอติมมาเยอะแยะเลยเอาคนนี้มีไอติมอะไรบ้าง แม่เห็นในเฟซเขาบอกมีไอติมออกใหม่ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าใช่ตัวนี้หรือเปล่ามันเป็นไอติมอะไร ของวอไอติมรสอะไรคะ
อันนี้ไอติมมันใหม่นี่
อืม
อันนี้รสอะไรคะดูสิคะ
เฮ้ย
นี่โอรีโออันนี้นานแล้วแหละโอรีโอ
สองอันเนี้ยเหมือนกันนะคะ
เห็นนายกินได้สินะ
ใช่ไหม
เหมือนกัน
อ่าเราเริ่มเราเริ่มแกะไอติมตัวนี้กันเลยค่ะเป็นไอติมไอติม
ไอติม
<laughs> พูดก็ไม่ถูก ไอติมรสอะไรเนี่ย
ชาเฮ้ยชาเขียวนี่
ฮะ เมลอนหรือเปล่าเนี่ยเออชาเขียวเออใช่ใช่ชาเขียว
แม่น่าจะชอบเพราะแม่เป็นคนชอบกินชาเขียวนะ
อันนี้รส คาราเมลอันนี้รสคาราเมลคัสตาร์ดคาราเมลอันนี้
โอ้
เป็นคัสตาร์ดคาราเมลนั่นเป็นชาเขียวใช่ไหมคะอาตันแกดิ
อืม ลองชิมกัน
เป็นยังไง
อืม อืมชาเขียวฮะ
เหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้เลยนะคะช่วงนี้อากาศบ้านเราร้อนมากไหนแม่ลองชิมสิ
นี่ คือกันเลย อุ้ยอันนี้แม่น่าจะชอบค่ะ
อันนี้เป็น
เองเอง
ชาเขียวนะคะ
อันนี้แมงหอม
คาราเมลอ่ะนะ
อืม
เองเอง
อืม อร่อย
คนนั้นมาเอายัง
อร่อยว่ะ
เดี๋ยว
หืเอาไอ้นั่งมึง
โอ้ ตาได้ค่าประกันนะ ไปสองพัน แจกหลานคนละร้อย <laughs> หลานก็สบายบือแล้วกันเนี่ย พากันมาซื้อขนม
คาราเมลเหมือนวานิลาแต่หนูเก็บไว้เอาไว้เติมเกม
อืมไม่เอา
เอ๊ะ
เติมเกมเลย
กินอะไรอะไร
ฟรีไฟ
หืม
เฮ้ยจะโต
เติมเกมฟรีไฟ
นี่ เดี๋ยวช่วง เที่ยงเที่ยงเราจะทำลอดช่องสิงคโปร์ต่อ
นี่ ที่เราจะกินอันนี้
ของหวานลอดช่องสิงคโปร์ อันนั้นของพี่เฟิร์สพี่เฟรมไปเรียกพี่เฟิร์สพี่เฟรมมาไป
ไอ้
เรียกเขามากินไป
อันนี้กินอันนี้
เฮงอ่ะเฮงอ่ะเฮงอ่ะอือหือ
อยากกินอันนี้ พี่วิดานี้หนูชอบมากดู
เป็นเบอร์เกอร์เลยใช่ไหม
มันเป็นเบอร์เกอร์
มันเป็นไอติมอะไรโอรีโอ
มัน
โอรีโอยักษ์ อร่อยไหม
อร่อยมาก
พี่ตันชิมเนี่ย
เราเคยลองชิมแล้วมันอร่อยมาก
ไง อร่อย
อืม
อร่อย
อร่อยกว่าโอริโอธรรมดาอันน้อยๆอ่ะ
ไม่ชอบเนี่ย
เอาไม่
อร่อยมาก
เอฟันดำปีเลยอ่ะ
อืม
กินอะไรที่มันเย็นๆแล้วมันชื่นใจจริงๆ
เนี่ยเหลืออยู่แท่งเดียว
นี่ไงอันนี้จานหนึ่ง
อืม
เอาให้พี่เฟิร์สพี่เฟรมคนละแท่ง พากันตื่นสายใช่ไหม พี่เฟิร์สพี่เฟรมตื่นสาย
เอาไหน
ตื่นทีสิบโมงสิบเอ็ดโมง
เกี่ยวอ่ะมีแต่เหี้ยคนเดียว
หืม อือหือ
เดินผ่านไปเลย
ดูพี่เฟรมตื่นสายครับ ตื่นสายคนตื่นสาย ไอติมไหลอ่ะ
เรือนะมันลกมันตกไงมันตั้งกระตก
หืม
มันตกมันไหลตกเลย
อืม
ทุกคนค่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้แม่จะพาฮิงไปทับนะคะ
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นสัตว์แล้วใช่ไหม
เอาไปทับค่ะ
อืม อ่ะเดี๋ยวเราขอตัวแค่นี้ก่อนนะคะ ไปละค่ะ
น้องใยไหมคิดสนุกค่ะ
พี่กัปตันคิดสนุกครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย